ก็คือ moment ที่เราจะเล่านะคะ ก็คือว่าเขาจะชอบแบบ เวลาไปเที่ยวใช่ไหมก็จะเวลาไปคอนเสิร์ตไปนู่นไปนี่อ่ะหรือไปเที่ยวข้างนอกไปตามห้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสมัยก่อนก็จะแบบ ก็คือ เพลงดังมาก ก็คือเหมือนว่าจะมีความ จะเล่าจากอะไรเดีย เวลาแต่งตัวใช่ไหมเวลาแต่งตัวพี่เจิ้นก็จะอยากเป็นสาวมากขึ้นพี่เจิ้นก็อยากจะแซ่บมากขึ้น เสื้อ crop เอยอะไรเอยซึ่งพี่เจิ้นไม่มีพี่เจิ้นก็เลยจะมาขอยืมมินตลอดอะไรเงี้ยซึ่งแบบตัวพี่เจิ้นกับตัวมินก็แบบเท่าๆกันใช่ไหมแต่แบบ เขาเรียกว่าไงอะแต่ความแบบพี่เจิ้นจะมีความแบบเซ็กซี่กว่านิดนึงก็คือว่า พอพี่เจิ้นใส่อ่ะไม่ได้นะก็คือพี่ฟองคือแบบตาขวางเลยนะแบบ ไม่เอาไปเปลี่ยนไม่ให้อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ยอมไม่ให้ใส่อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นใส่ก็จะโอเคสวยมากเลิศมากลูกสาวอะไรเงี้ยแต่พี่เจิ้นคือไม่ได้คือห่วงคือแบบไม่เอาไม่เอาไปเปลี่ยนไม่ได้ตีนะอะไรเงี้ยเป็นอย่างงี้พี่เจิ้นก็จะโอเคโอเคพี่อะไรเงี้ยหรือแบบถ้าใส่แล้วพี่เจิ้นก่อนจะออกจากห้องก่อนจะก้าวขาออกจากห้องเปิดประตูไปได้ก็คือต้องผ่านด่านพี่ฟอร์ไปก่อนนะคะ ใช่พี่เจิ้นอยากเปลี่ยนสายจากสายหวานๆเป็นแซ่บๆบ้างอะไรอย่างงี้ เป็นเซ็กซี่ ก็คือแบบเวลาจะตรวจอะไรเงี้ยก็ต้องแบบผ่านคุณแม่ก่อน